สวัสดีครับ เพื่อนๆสมาชิกสมาคมนักลงทุนเน้นคุณค่าประเทศไทยทุกท่านครับ สำหรับวัตถุประสงค์ของสมาคมนะครับ เรามีความตั้งใจอย่างแน่วแน่นะครับที่เราจะเป็นส่วนหนึ่งของสังคมในประเทศไทยและจะช่วยกันพัฒนาใน2ทางนะครับทางแรกก็คือว่าเราต้องการที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะพัฒนานักลงทุนแนวเน้นคุณค่าในประเทศไทยให้ได้รับการยอมรับและก็แพร่หลายมากขึ้นนะครับวันนี้เป็นเรื่องที่ดีที่เรามีสมาคมเป็น ตัวตนเป็นหลักแหล่งนะครับอันนั้นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะสร้างสมาคมกันให้แข็งแรงในระยะยาวต่อไป อันดับที่2ก็คือว่าเราอยากจะให้นะครับสมาคมนี้นอกจากพัฒนานักลงทุนคุณค่าที่มีคุณภาพแล้วเราอยากจะทำประโยชน์ให้กับสังคม เป็นส่วนหนึ่งของสังคม สิ่งที่ผมพูดมาในลักษณะนี้ก็คือว่าเราไม่เพียงที่ต้องการที่จะทำให้นักลงทุนเนี่ย กำไรจากการลงทุนอย่างเดียวโดยไม่นึกถึงสังคม ส่วนรวมเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นรายได้หักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยเราจะไปทำประโยชน์ร่วมกันนะครับที่เราคิดเอาไว้ก็เป็น2แนวทางก็คือ1ในแง่ของการศึกษา แนวทางที่2ก็คือไปช่วยผู้ด้อยโอกาสในทางใดทางหนึ่ง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงขึ้นอยู่กับ จำนวนเงินที่เหลือแล้วเป็นว่าเป็นเท่าไหร่แล้วเราจะใช้ยังไงบ้างอย่างไรก็ตามอยากจะให้เพื่อนๆสมาชิกเองเนี่ยติดตามว่าเราจะไปทำประโยชน์ร่วมกันได้อย่างไรในอนาคตครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมอยากจะขอเท้าความนิดนึงนะครับว่าที่มาที่ไปของ THAIVI เป็นอย่างไรนะครับการลงทุนในแนวเน้นคุณค่าของประเทศไทยเนี่ยเริ่มแพร่หลายมาประมาณสัก10กว่าปีที่แล้วนะครับแล้วก็มีคนกลุ่มหนึ่ง ที่ เห็นคุณค่าหรือว่าเห็นแนวทางการลงทุนในลักษณะนี้ผมก็โชคดีนะครับที่เป็นคนหนึ่งในนั้นแล้วก็ได้รวบรวมสมาชิกหลายๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางคุณมนนะครับคุณพีรนาถหรือว่าหลายๆคนเนี่ยเข้ามาร่วมกันทำชมรมของ THAIVI นะครับอันนั้นก็เป็นจุดกำเนิด thaivi.com หรือว่าก่อนหน้านั้นก็จะเป็น thaivalueinvestor.com มาในเมื่อ10กว่าปีที่ผ่านมา ถึงตอนนี้เนี่ยเราก็อายุ10กว่าปีแล้วนะครับแต่ผมก็จะเห็นว่าพัฒนาการของเรานี่เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆจากการที่เราเป็น ชมรมหรือว่าเป็น กลุ่มคนที่ลงทุนในแนวนี้นะครับตอนนี้เนี่ยพัฒนาการเรามาถึงระดับหนึ่งที่เราเรียกว่าเป็นสมาคมซึ่งเราจะมีตัวตนมากขึ้นเราจะมีสำนักงานมากขึ้นทำงานในลักษณะที่ตรวจสอบได้มากขึ้นนะครับทั้งในแง่ของทางด้านการเงินทั้งในแง่ของ ผู้โพสต์เองก็ตามเนี่ยที่จะต้อง identify ตัวเอง ถ้าเปรียบเทียบเนี่ยนะครับผมมองว่าช่วงแรกของ THAIVI เนี่ยนะครับก็เปรียบเสมือนกับ คนที่กำลังจะเติบโตขึ้นมาแบบเบาะจนถึง อยู่ชั้นประถมนะครับตอนนี้เรากำลังเข้ามาอยู่ ส่วนของมัธยมนะครับนั่นก็คือว่าเป็นจุดกำเนิดของสมาคมนักลงทุนเน้นคุณค่าประเทศไทยตอนนี้เนี่ยเรากำลังทำให้รากฐานที่แข็งแรงนะครับเราจะมีกรรมการสมาคมที่เป็นรูปเป็นร่างนะครับแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยจะอยู่ใน ชื่อของสมาคมทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นโดเมนเว็บไซต์หรือบัญชีธนาคารนะครับตรวจสอบได้มีผู้ตรวจสอบบัญชี ผมมั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนที่มีจิตอาสามาทำงานนี้เองเนี่ยไม่ได้หวังผลตอบแทนแต่หวังผลระยะยาวเพื่อจะให้สมาคมนี้เองเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทยครับ ครับสำหรับสมาชิกของสมาคมเนี่ยนะครับสิ่งที่ผมอยากจะฝากเอาไว้ก็คือว่าเราควรจะทำสมาคมนี้ให้เป็นสถาบันนะครับคำว่าสถาบันคงไม่ได้หมายความว่าเป็นชั่วคราวประเดี๋ยวประดาวนะครับ รุ่นผมอาจจะเป็นรุ่นแรกที่มีจิตอาสารับหน้าที่มาทำงานตั้งแต่ถมดินตอกเสาเข็มสร้างบ้านทำตกแต่งภายในแล้วก็ make sure ว่าหลังคาไม่รั่วเมื่อฝนตกนะครับผมอยากจะฝากให้น้องๆรุ่นหลังนะครับหรือว่านักลงทุนคุณค่ารุ่นต่อไปเองเนี่ยช่วยกันมาสร้างให้สมาคมเองเนี่ยมันแข็งแรงเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับช่วยทำยังไงที่สมาชิกของสมาคมจะมีสิทธิประโยชน์มากขึ้นสารงานจากรุ่นแรกที่เราทำกันมามันเป็นงานที่ไม่เป็นใช่เป็นงานที่ง่ายนะครับเพราะว่ามันเป็นงานจิตอาสาทุกคนเนี่ย มาทำงานโดยที่ไม่ได้ผลตอบแทนผมเคยบริหารองค์กรที่มีคน 1,700 คนแต่ผมสามารถที่จะสั่งงานได้เพราะว่าผมเป็นคนที่ ดูในแง่ของความก้าวหน้าของเขาดูในแง่ของเงินเดือนของเขาแต่ขณะเดียวกันตอนนี้เองเนี่ยสิ่งที่ผมมาทำก็คือว่าทุกคนมีจิตอาสาไม่ได้ report ผมโดยตรงไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับในแง่ของอาชีพการงานทุกคนมีหน้าที่งานประจำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่างานนี้เนี่ยเป็นงานที่ท้าทายแล้วก็เป็นงานจิตอาสาจริงๆสำหรับคนที่สนใจเนี่ยนะครับผมอยากจะเชิญชวนนะครับว่านอกจากเราช่วยกันทำให้สังคมนี้เนี่ยมีคุณค่ามากขึ้นโดยการให้ข้อมูลช่วยกันโพสต์กระทู้ที่มีความจริงแล้วก็ เพื่อประโยชน์ของส่วนรวมแล้วเนี่ยนะครับเกิดถ้ามีเวลาเหลือเนี่ยอยากจะให้เข้ามาช่วยงานสมาคมทุกคนจะเป็นคนที่ได้ประโยชน์ร่วมกันหลังจากนั้นเองเนี่ยนะฮะเราก็จะไปทำประโยชน์ร่วมกันจากเงินส่วนเกินที่เราได้มานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมอยากจะขอเชิญชวนนะครับสมาชิกทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะอาสาเรา นะครับเพื่อที่จะมาทำประโยชน์ร่วมกันครับ สำหรับความแตกต่างกันตอนสมัยที่เราเป็น thaivi.com นะครับหรือว่า thaivalueinvestor.com จนมาเป็น thaivi.org สิ่งที่แตกต่างกันเห็นได้ชัดเจนนะครับก็คือในแง่ของความเป็นตัวตนนะครับทั้งในแง่ของสมาชิกแล้วก็ในแง่ของเว็บไซต์ของเรา จากการที่เรามีออฟฟิศนะครับลอยๆอยู่แล้วเราไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงไหนนะครับตอนนี้เนี่ยเราก็มี ที่ทำงานที่มีตัวตนนะครับเราก็จะมี Office Space ซึ่งเราคิดว่าเหมาะสำหรับการที่จะให้ประโยชน์กับสมาชิกสมาคมได้นะครับก็ตั้งอยู่ที่อาคาร SP สถานีไฟฟ้าอารีนะครับก็อยากจะขอเชิญชวนให้สมาชิกเนี่ยมาใช้ประโยชน์กับสำนักงานของสมาคม ทุกอย่างจะต้องอยู่ในกฎกติกามารยาทนะครับทั้งในแง่ของทางด้านบัญชี การโดเมนเนมทุกอย่างเนี่ยจะอยู่ใต้ชื่อของสมาคม แล้วก็ต้องตรวจสอบได้โดยผู้ตรวจสอบบัญชี อันนั้นก็คือความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น เมื่อเปรียบเทียบในอดีตตรงที่ว่าแม้แต่เงินรายได้ของการจัดงานสัมมนาต่างๆ ก็ยังอยู่ในรูปของบุคคล มันก็จะมีปัญหาทางด้านภาษีและอะไรต่างๆนะครับ ทีนี้เกิดถ้ามองในแง่ของสมาชิกหรือคนที่มาโพสต์กระทู้เนี่ยนะครับ หลังจากที่เราเป็นในรูปของสมาคมเนี่ยเราก็จะต้อง นะครับขอความร่วมมือจากสมาชิกในการที่ identify ตัวเอง หรือว่ามีบัตรประชาชนเพื่อมายืนยันความเป็นตัวตนของท่านด้วย ข้อนี้ก็จะเป็นประโยชน์ กับการลงทุนแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อ กระทู้ที่เราโพสต์กันด้วยนะครับ ก็หวังว่าการที่เป็นรูปสมาคมนี้เนี่ยจะทำให้เกิดความเรียบร้อยของสมาคม เพราะว่าความเรียบร้อยเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับ ในการที่จะทำให้สมาคมเนี่ยยืนอยู่ได้ในระยะยาวครับ ก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับ นอกจากมาช่วยกันสร้างสรรค์สังคมของTHAIVI หรือของสมาคม ให้มีประโยชน์ต่อนักลงทุนแล้ว ทุกท่านก็จะมีประโยชน์ในการช่วยเหลือสังคมของเราให้น่าอยู่มากขึ้นครับ